สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ เอ็มมิก้าเรซซิ่ง แล้วก็ช่อง YouTube เอ็มมิก้าเรซซิ่ง รวมไปถึงที่นี่เลยนะคะ บริษัทมิตซูรีพับบิกหรือว่าโชว์รูมมิตซูรีพับบิกของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เอมิก้าพามาชมนะคะ รถแคปนะคะ ตัวเตี้ยที่ขายดีมากๆนะคะทำไมเขาถึงขายดีนะคะ ก็เพราะว่าเขาแต่งได้หล่อขนาดนี้ที่สำคัญโปรโมชั่นเขาดีนะคะ ฟรีชุดแต่งนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเครดิตดีเนี่ย คุณไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ คุณใช้เครดิตนะคะ มาจัดรถคันนี้ได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรบ้างวันนี้ คือจริงๆเนี่ยไททันเนี่ยเดิมๆหน้าเขาหล่ออยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจับ match ในส่วนของตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตตัวเนี้ยเป็นของ Sport Rider M นะคะ หรือว่า Rider M นั่นเองนะคะ ก็ทำสีเดียวกันกับตัวรถ ตัดดำด้านนะคะดำด้านกับดำเงาตัดกันทำให้ดูดุมากนะคะ แล้วก็มีสีแดงนิดๆนะคะ เป็นสไตล์แต่งออกมาแล้วดูหล่อดูสวยนะคะ แล้วก็มาด้านข้าง เนื่องจากว่าด้านหน้าเนี่ยเรามีการตัดในส่วนของที่เป็นสีแดง วันนี้จับ match ตัวล้อนะคะ ล้อวันนี้ใช้เป็นงานใบพัดนะคะ นี่เลยกี่ก้านเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อู้เจ็ดก้านเลยนะคะ สวยมากๆเลยตัดเป็นในส่วนของตัวสีดำแดง นะคะ มาพร้อมกันในส่วนของตัวฝาครอบคาลิเปอร์ที่เป็นสีแดงด้วยนะคะน็อตสีเราก็ใส่ให้นะเป็นสีแดงนะคะ สวยนะคะสีที่ยางใส่ให้เนี่ย แน่นอนนะคะ ยางเราใส่เป็นยางหนาอยู่แล้ว สองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้ก็มีการใส่สเกิร์ตเข้าไปเพิ่มอีกนะคะ ตัวสเกิร์ตเนี่ยเราทำเป็นในส่วนของตัวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ไม่ได้ดูชิ้นใหญ่มาก มันจะดูดู smooth เลยนะคะทำให้รถเนี่ยไม่ได้ดูเตี้ยมากนะคะ จะทรงได้สวยนะคะอ่า คิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดให้อยู่แล้วนะคะ กระบะ liner นะคะ ติดให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเนี่ยมิก้าอยาก present มากๆเลย เพราะว่าเขาทำท้ายได้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยชุดสเกิร์ตตัวนี้นะคะ คือเดิมๆเนี่ยรถมีกันชนนะ แต่เราถอดกันชนออก ใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่ออะไร เพื่อว่ารถเนี่ยมันจะได้หล่อนะคะ นี่เลยนะคะทำเป็นในส่วนของตัวสีที่เป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงาของตัวรถนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ สปอยเลอร์ชิ้นเล็กๆนะคะ ดูสวย ดู smooth มากเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแต่งออกมาแล้วหล่อจริงๆนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับนะคะท่านใดที่สนใจในส่วนของตัวรถ Mitsubishi Triton ทุกรุ่นเลย ติดต่อเอมิก้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด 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 หก แปด ห้า หก นะคะ หรือนะคะเข้ามาที่โชว์รูมมิตซูรีพับลิกก็ได้นะคะ ต้องการปรึกษาเคสก็โทรได้นะคะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมก่อนจบคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เอมิก้าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ